วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องผลไม้ผลไม้ในบ้านเรา เด็กๆรู้จักอะไรบ้างคะ แอปเปิ้ลมีอะไรอีก แตงโม มีอะไรอีก มะม่วง อะไรอีกคะ กล้วยอ่าแตงโม มีอะไรอีกรู้จักอะไร มะละกอ อ่ะ อ้าวก่อนจะไปเรียนเรื่องผลไม้คุณครูจะพาเด็กๆท่องคำคล้องจองเกี่ยวกับผลไม้ก่อน อ้าวอ่านตามคุณครูนะคะคำคล้องจอง ผลไม้ของไทย ผลไม้ของไทย มีให้เลือกหา ละมุดน้อยหนา หนูจ๋าน่าทาน มังคุดพุทรา ล้วนมีรสหวาน
ล้วนมีรสหวาน
แตงโมในจาน คุณค่ามากมี
คุณค่ามากมีโอเคโอเคนั่งสวยๆมือวางตัก
ว้าว จะให้ทำอะไรเอ่ย
อ่าใครอยากทำต้องนั่งตัวตรงค่ะ
ว้าว
คนไหนเรียบร้อยจะได้ทำ
อ้าวใครเรียบร้อยคุณครูเบ้นจะเชิญมา
เออ นั่ง
เชิญให้ทำ
นั่งเรียบร้อยแบบไหนคะเอาทำให้คุณครูดาดูสิเอา
เห็นไหมเอ่ย
ว้าว
อ้า ว
อันนี้คืออะไรคะ
ต้นไม้
พี่กีตาร์ไม่เรียบร้อยค่ะ
ต้นของอะไร
นั่งเรียบร้อยให้คุณครูดูสิคะนั่งยังไงเนี่ยนั่งแบบน้องพัดอู้ทำไมน้องพัดเรียบร้อยจังเลยวันนี้สงสัยน้องพัดจะได้ออกมาทำกิจกรรมก่อนเพื่อนเลย
อันนี้คืออะไรเอ่ย ลำไยใช่ไหมอ่าที่บ้านใครปลูกลำไยบ้าง ใช่หรือเปล่า อ้าวลำไย
อ่าต่อไปค่ะต่อไป
ใครจะได้ทำเอ่ย
อาเชิญน้องพัดค่ะ
เชิญน้องพัดค่ะ
น้องพัดเรียบร้อยค่ะ
อ่าโชว์เพื่อนด้วยอันนี้อะไรเอ่ย
เอาโชว์ให้พี่ๆ โชว์ให้พี่ๆดูซิคืออะไรคะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลสีอะไรคะนี่โอ้เอาดูทีนี้น้องพัดจะเอาแอปเปิ้ลไปแปะตรงไหนอ้าวแอปเปิ้ลจะอยู่ตรงไหนของต้นไม้นะแปะที่ละลูกอ่าปรบมือให้น้องพัดหน่อย
อ่าต่อ
คนไหนเรียบร้อยอีก
ใครจะได้ทำงานเอ่ย
คนไหนเรียบร้อยอีกคะ อ่าเชิญค่ะพี่โตเคนพี่โตเคนเรียบร้อยอ่ารับอ่าชูชูให้เพื่อนๆกับน้องๆดูอะไรคะอะไรคะเอส้มภาษาอังกฤษนี่ใครรู้นะโอ้ orange อ่าปรบมือพี่โตเคนหน่อยอ่าน้องภูตะวันภูตะวันอ่าโชว์ให้พี่ๆเพื่อนๆดูด้วยนะคะเอออะไรคะอะไรคะมะม่วงสีอะไรมันสุกหรือมันดิบมะม่วงภาษาอังกฤษ no ภาษาอังกฤษ
Mango.
อ่า mango พูดพร้อมกัน mango อ่าน้องกัปตันเอาต่อไปใครนะคนที่นั่งเรียบร้อยคือคือใครคะครูเบน
น้องสัญญาค่ะ
โอ้สัญญาเรียบร้อยเชิญค่ะสัญญาเอาเชิญอ่าภาษาอังกฤษ อ่ามะขาม เวลามันมันดิบมันจะเป็นสีอะไรลูก
สีเขียว
โอ้อันนี้แสดงว่ามันสุกหรือมันดิบ มันสุกแล้วมันจะกลายเป็นสี
น้ำตาล
โอ้สีน้ำตาล ปิดเลยค่ะ อ่าเอาปรบมือให้น้องชัญญาหน่อย ใครอีกคะ ใครอีกคะ อ่าครูเบ้นใครเรียบร้อยนะ เวฟหรือว่ายนะ เวฟ อ่ะพี่เวฟ อ่าชูให้เพื่อนๆกับน้องๆดู
แตงโมแตงโมแตงโม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แตงโม เคยเห็นไหมคะเด็กๆเคยเห็นไหม โอ้ส้มโอ อ่าส้มโอนี้มันมีสีอะไรคะ สีแดงกับสีอะไรคะ อ่าเชิญพี่เวฟ
นี่ค่ะ เอา
แปะตรงไหนคะ เชิญค่ะ อู้เหลืออีกสองชิ้นสุดท้าย คนไหนเรียบร้อยนะ อู้น้องภูริ น้องภูริอ่ะเชิญค่ะ โอ้ยืนขึ้นค่ะ โชว์ให้พี่ๆดูสิ อะไรนะคะ โอ้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย banana banana สีอะไร
เหลือง
สีเหลืองแสดงว่ามันเป็นยังไงคะนี่
กล้วย
โอ้ มันสุกหรือมัน
สุก
สุกหรือดิบ
สุก
สุกหรือดิบคะ
สุก
อ่า มันสุกแล้ว
สีเขียว
สุดท้าย เอาใครเรียบร้อย คนเรียบร้อยคือคนที่นั่งเอามือวางตัก แล้วก็ถอยหลังไปค่ะ คนอื่นเขาก็จะได้มองเห็นนั่นแหละ นั่นแหละ ใครนะอ่ะพี่มิมี่อ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ
มะพร้าว
มะอะไรคะ มะพร้าว เอ๊ะใคร ใครรู้ภาษาอังกฤษนะ
บุรี
สีเขียวกรีนถูกต้องค่ะ แต่ว่า
สีขาว
ภาษาอังกฤษ
แดง
โคโคนัท
อ่าครูเบนบอกว่าอะไรคะ
โกโก้น่ะ
coconut พูดตามค่ะ
โกโก้น่ะ
coconut
โกโก้น่ะ
อ่าเชิญค่ะพี่มิมี่แปะสิอ่าครบหรือยังคะ เอาเรามาดูซิ เรามาทบทวนซิเอาเด่น
อันนี้มะพร้าว
อันนี้คืออะไร
ส้ม
หนึ่งคือ
มะพร้าว
ส้ม อันนี้สองสองมะขาม
ลำไย
สาม
ส้มโอ
ส้มโอ เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองค่ะ
นี่นะที่ยังไม่ทำทำไมหนูไม่ได้ทำแต่เว็บคนนี้ไม่ได้ทำมาก
คนไม่เรียบร้อยไม่ได้ทำค่ะ
อ่าเรียนรู้ผลไม้ไปแล้ว เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้เมื่อกี้ ใช่แล้ว อ่า
ฉันอยากเล่นฉันอยากเล่นหน้าของเล่น
ไม่เรียบร้อยไม่ได้ทำไม่เรียบร้อยไม่ได้ทำ
อ่า เด็กๆรู้หรือรู้หรือเปล่าว่าผลไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ มีใครรู้หรือเปล่า มีใครรู้บ้างเอ่ย
ภาษาอังกฤษคำว่าผลไม้
ผลไม้
อะไรคะ
ผลไม้
อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ไหมคะ
ฟังคุณครูเบ้นจะบอก
Fruit. F
F
R
R
U
U
I
I
T.
T
Fruit.
Fruit
ผลไม้
พูดตามครูผลไม้
พูดของเล่น
อ่า ต่อไปอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แอปเปิล แอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Apple. A double P L E Apple. Apple อ่าต่อไปอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยแทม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 อะไรเอ่ย อ่า แตงโม ภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย โอ้เก่งจังเลย Watermelon W อ่า อ่านตามคุณครู W A T E R M E L O N Watermelon แตงโม อ้าว ไปไปนั่งที่เส้นของตัวเองก่อน เชิญค่ะ เชิญเชิญนั่งที่เส้นของตัวเองก่อนค่ะ อ้าว ชนิดต่อไปคืออะไรเอ่ยแทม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 อ่า ส้ม ส้มภาษาอังกฤษ อะไรนะ Orange มีตัวอะไรบ้างเอ่ย O R A N G Orange ส้ม เออช่างช่างเล่น อย่า อ่า เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ไปแล้ว ต่อไป คุณครูจะให้ทำอะไรเอ่ย อ่า
ครูโตไปนั่งข้างพี่เวฟอ่ะ
ว้าว อยากรู้หรือยัง
แตงโมผลใหญ่ ผ่าดูข้างใน สีแดง ชิมได้ไหม เอ๊ะแตงโมในตะกร้าจะชิมได้ไหม
ได้
โอ้ชิมได้ไหม
มันเป็นของจริง
โอ้ชิมได้ไหม
กินได้
อ่าใครอยากชิมคะ โอ้ยนั่งเรียบร้อยคุณครูดูสิ
อ่า
ไหนเรียบร้อย ดูสิไป นั่งตัวตรงตรง นั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ น้องภูรินั่งตัวตรงหรือยังนะ จะได้ชิมไหมนะ เอ๊ะตะกร้ามีอะไรบ้างจะได้ชิมไหม
ตะกร้ามีอะไรบ้าง อ่า
อ่าเชิญครูเบ้นค่ะ ฟังค่ะ ฟังครูเบ้นนะคะ
อ้าว คุณครูจะให้เด็กๆหยิบผลไม้ขึ้นมา จับดูซิ สัมผัสดูซิว่าเปลือกผลไม้ในตะกร้านี้มีลักษณะเป็นอย่างไร อ่า
ไม่มี
ผิวขรุขระหรือว่าผิวเรียบ อ่า เชิญเริ่มจากพี่ต้าค่ะ
คนไหนเรียบร้อยคุณครูเขาก็จะให้หยิบก่อนค่ะ
อ่า เชิญค่ะ
ส่งค่ะ ส่งต่อมาเรื่อยๆเลยพี่เวฟพี่วาหยิบแล้วส่งมาเลยค่ะ
ส่ง ตะกร้าไปด้วย
พี่แหม่มไม่เรียบร้อยนะพี่แหม่มจะไม่ได้ค่ะ เอาตังค์หยิบค่ะ หยิบแล้วส่งเลื่อนตะกร้ามาค่ะ เลื่อนตะกร้ามา
เอาลองคิดดูซิว่าผลไม้ในตะกร้ามีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะถามเชิญให้ตอบ
ส่งไปค่ะ หยิบ อ้าว ส่งไป
จับกี่ชิ้น
ครูโตส่งไปหาพี่เวฟ พี่วาย
ชิ้นเดียว อ้าวทำไมไม่ลองจับหลายๆอัน จับดูซิว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร
นิ่มนิ่มนิ่ม
เดี๋ยวคุณครูค่อยจะเชิญตอบ
พี่มิมี่ค่ะพี่มิมี่ พี่ไม้พรม
นิ่ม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 มาก
คุณครูจะเชิญตอบเอาจริงนะเนี่ย
ถือไว้เอาเลยแอปเปิ้ลถือไว้ที่ได้ค่ะแอปเปิ้ล
อ่ะพี่แมม พี่แมม ผู้บหยิบเบิงแอปเปิลนั่นน่ะ
อยากกินแอปเปิ้ล
สัญญาค่ะ น้องสัญญา
แต่ได้แอปเปิ้ล
อ่ะธัญญาหยิบแอปเปิลดูสิ จุ๊บแจงจุ๊บแจง เลื่อนเลื่อนตะกร้ามาที่ละลูกอ่าเลื่อนให้น้อง อ่ะหยิบออกมาค่ะจุ๊บแจงหยิบออกมาเลยสองมือ
ได้ไหมสองมือหยิบสองมือลูก
เออหยิบสองมืออ่านั่นแหละ อ่าพี่น้อยค่ะพี่น้อย
อ่า
น้องภูริ
อ่าน้อง อ่าหยิบเลย
โอเค
อ่า
อ่า
อ่าหยิบเอา อ่ามาเอาตะกร้ามาให้คุณครูอ่าเชิญนั่งประจำที่ค่ะ
อ่าตอนนี้ในมือของของพี่บางคนที่เขาหยิบผลไม้ไปจะมีผลไม้อ่าฟังครูเบนนะคะน้องมิมี่
อ้าว
ไม่มี
คุณครูเบนซ์มีคำถามว่า
ก็หนูไม่หยิบ
ผลไม้ที่เด็กๆถืออยู่มีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูเบนซ์จะเชิญให้ตอบ อ่าเชิญพี่กีตาร์ค่ะ มันเรียบ มันมันมีลักษณะรูปทรงเป็นยังไง ทรงกลมอ่าพื้นผิวเรียบทรงกลมพี่พี่กีตาร์บอก อ่าเชิญพี่โตเคนค่ะ
ค่ะพี่โตเคนยืนขึ้นค่ะ
ยืนขึ้น
อ่ะเล่าให้น้องฟังสิ
อ่าพี่โตเคนถืออะไรอยู่ แก้วมังกรแก้วมังกรเป็นสีอะไรเปลือกเป็นสีอะไร
โอ้แก้วมังก ร
สีชมพูสีเขียวอ่ะ จับแล้วมันเป็นยังไง มันเรียบหรือมันขรุขระ มันเรียบเหรอ ไม่ใช่มันขรุขระลูกดูดีๆสิ
ดูดีๆสิคะแก้วมังกรมันเรียบหรือมันเป็นยังไง
มันขรุขระ
ขรุขระ
อ่าเชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าพี่โตเคนบอกว่า แก้วมังกรมีสีเขียวกับสีชมพู พื้นผิวขรุขระอ่า ต่อไปคุณครูจะเชิญใครนะ อ่าเชิญน้องธันวาค่ะ
อ่าธันวายืนขึ้นค่ะในมือคืออะไรเอ่ย
อ้าว
ส้ม
ส้ม
เปลือกมันสีอะไร สีอะไรลูก สีส้ม
อ้าวเปลือกมันมีลักษณะเป็นอย่างไร มันเรียบ
มันเรียบมันเป็นทรงแบบไหนอ่ะ วงรีเหรอคะ เอาชูให้พี่ๆดูซิมันเป็นวงรีเหรอ วงอะไรคะ
ส้ม
วงอะไรคะ วงกลม อ้าว
อ่า
ขอบคุณครับเชิญนั่ง
ขอบคุณครับ อ่าเชิญน้องจุ๊บแจงค่ะ
จุ๊บแจงยืนขึ้นค่ะ
แอปเปิ้ล
ดูอะไรคะ
อยากกินแอปเปิ้ล
อ่า
อยากกิน
อ่าจุ๊บแจงบอกพี่ๆซิคืออะไร
แอปเปิ้ลมีสีแดง ผิวมันเป็นยังไงลูก มันขรุขระหรือมันเรียบ มันเรียบ
มันเรียบ ทรงอะไรน่ะผลไม้ทรงอะไรคะ วงอะไรคะ
ตรงหรือเปล่า
วงกลมเหรอ อ่าวงกลม นักเรียนบอกว่าเป็นวงกลม พี่แมม
เชิญพี่แหม่มค่ะ
พี่แมมยืนขึ้ เอาดูค่ะฟังเป๋าตัง
อ่าฟังพี่แหม่มนะ
ในมือพี่แหม่มคืออะไร พี่แหม่มบอกเพื่อนๆสิ อ่ามะม่วง
ค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินตอนที่หลัง อ่ามะม่วงเปลือกมะม่วงมีสีอะไรลูก มีสีอะไรคะพี่แหม่มสีเขียว อ่าลูกทรงอะไรเอ่ย
วงอะไรนะ
ทรงอะไรเอ่ย
วงอะไรนะ ทรงอะไรคะ วงอะไรคะ อ่าวงรี
อ่าพื้นผิวมันเป็นยังไงมันเรียบหรือมันขรุขระคะ อ๋อมันเรียบ
เรียบอ่ะ
ค่ะ
อ่ะเชิญค่ะเอาผลไม้ไปเก็บที่เดิม
ค่ะเอาผลไม้มาวางไว้ในตะกร้าเหมือนเดิมต่อไปจะให้เล่นเกมจะมีเกมมาให้เล่น
นั่น
อ่าต่อไปคุณครูจะให้เล่นเกม ค่ะ
แอปเปิ้ล ส้ม อะไรอีกคะ หมดแล้ว เชิญเลยหยิบเลยหยิบเลยเพราะว่าหนูล้างมือแล้วหยิบเลยเออ ล้างมือแล้ว ยังหยิบเลยหยิบเลยหนูล้างมือแล้ว อะไรอีกคะ
โอเคค่ะ
โอเคมาค่ะ เลือกค่ะเลือก กินยัง อียังล่ะอันนี้คืออะไร โอ้แตงโม อันหนาไปหาผู้ขาแน่อียังแน่น่ะอีผู้ขาดู แอปเปิ้ล อ่ากินเข้าไป อ้ำ
เชิญน้องพัดค่ะ
พัด อะไรคะน่ะ โอ้แตงโมแต่บอยังอีกหยิบเอา
เชิญพี่กีตาร์ค่ะ
ขอบคุณครับหน่อยทีหลังเวลากินเสร็จ ส้ม อะไรคะ แอปเปิ้ล ยังแล้วยังอีก มะม่วง
เชิญพี่มิมี่ค่ะ
มิมี่อยากทานอะไรคะ อะไรดีคะ แอปเปิ้ล พอค่ะเชิญค่ะโอ้ยมากับแอปเปิ้ลเนาะ
เชิญไหมพรมค่ะ
เรียกยัง
แล้วก็เต็ม ยังไม่ไหลลงไม่ลงเหรอไม่นี่ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะแกยังอะไรอ่ะ
อืมอะไรคะ อืมกระแดดตัวลูกคุณครูหยิบเอาเลยหนูล้างมือแล้วคุณครูหนูล้างมือสะอาดแล้วหยิบเลย อะไรคะ
เดียว
อ่าใครคะคนต่อไป
เชิญต่อตังค่ะ
ต่อตัง
ไม่ได้กินแอปเปิ้ล
เอาไป
กินแอปเปิ้ลให้หมดเลยฉันก็จะกิน
จูนจูนค่ะจูน
ไม่ ข้อ
พี่โตไม่ได้กินหรอกเด้อวันนี้นี่
แบ่งออกจากกัน ก็แบ่งแตงโมออกจากกัน
พี่โตกับมาวินบ่ได้กินแท้ๆอะไรคะหนูแอปเปิลอะไรกินอะไรอีก
แอปเปิ้ล
แตงโม
ตัวตรงตรง ตรงหรือยัง ตรงหรือยัง ตรงหรือยังคะ มีเกมอะไรบ้างนะ เกมที่หนึ่งคือพี่กีตาร์ไม่น่ารักนะลูกถอยหลังออกมาค่ะพี่กีตาร์ค่ะ พี่เบส ค่ะเกมที่หนึ่งคือ เกมต่อรูปภาพให้สมบูรณ์นำชิ้นส่วนของผลไม้ มาต่อให้สมบูรณ์ ค่ะในกล่องนี้จะมีรูปภาพที่สมบูรณ์ของผลไม้เชิญนั่งเชิญนั่งวงรีก่อนค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้มาให้มาต่อแถวทำ ไหนคือเรียบร้อยคะเดี๋ยวคุณครูดาจะให้คุณครูเบ้นหยุดสอนเลย เออแสดงว่านักเรียนไม่ไม่อยากทำกิจกรรมแล้ว ไหนคะนั่งเรียบร้อยเป็นยังไงคะ พร้อมจะฟังหรือยังคะ พร้อมจะฟังหรือยังคะ อ่าตาดูหูฟัง อ่าเชิญครูเบ้นค่ะ นี่คือชิ้นส่วนของอะไรคะ ไหนนะแอปเปิ้ลใช่หรือเปล่า แอปเปิ้ลมาอีก สมบูรณ์หรือยังสมบูรณ์แล้ว ค่ะคุณครูจะให้ มาลองทำแล้วก็จะให้ไปนั่งเป็นกลุ่มแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม อ่านั่งเรียบร้อยหรือยัง เชิญถอยหลังไปนั่งที่ค่ะน้องนก เชิญคุณนี้ค่ะ นั่งเรียบร้อยก่อนไม่นั่งเรียบร้อยก็ไม่ให้ทำครูเบสถอยหลังมาค่ะ ค่ะคุณครูจะให้คุณครูเบนเรียกชื่อแบ่งเป็นกลุ่มนะคะ ค่ะ อ่าครูเบนเรียกชื่อแล้วเดินมาหาคุณครูดาค่ะพี่กีตาร์ค่ะเชิญค่ะ น้องภูริค่ะ ค่ะน้องจุ๊บแจง พี่แหม่มค่ะ น้องกัปตันค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อีกหนึ่งคนค่ะครูเบสอีกหนึ่งคนค่ะ น้องจูนค่ะจูน จับมือเป็นวงกลมแล้วก็แล้วนั่งลงนะคะ อ่า นั่งลงค่ะ อ่ะกลุ่มที่สองค่ะ มือบังจับค่ะอ่ะพี่โตเคนมาค่ะ พี่น้อยค่ะ อ่าน้องตุ๊ก น้องพัดค่ะ น้องพัดมาค่ะน้องสัญญาค่ะ อ่า อีกหนึ่งคนค่ะอีกหนึ่งคน น้องแอปเข้ามาอ่าเดี๋ยวเราน้องแอปนะคะกลุ่มนี้นั่งลงจับมือกันเร็วจับมือกัน